สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทอทันปรีชเตวงศ์เลขที่ห้ามสองศูนย์หนึ่งครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนิธิวัฒน์ฟานันดาโรจน์มสองศูนย์หนึ่งเลขที่หกขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายปวีณภัทร กาญจนะนิตยานนท์ มสองศูนย์หนึ่งเลขที่เจ็ดขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภควัฒน์ ด้วนโมสิก มสองศูนย์หนึ่งเลขที่แปดขอบคุณครับ
ผมชื่อเด็กชายภูริภาควิสิทธิ์มสองศูนย์หนึ่งเลขที่สิบขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูวเดช บัวผุด ชั้นม สองศูนย์หนึ่ง เลขที่สิบเอ็ด ขอบคุณครับ
คลิปนี้เป็นการสอนด้วยจิตอาสาเพื่อให้ความรู้แก่น้องๆ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย
มาน้องมาดูข้อ ยี่สิบเก้า กันเนาะ In the classroom เขาบอกว่าในชั้นเรียน อ่า you ก็คือตัวคุณอ่ะ ก็คือตัวน้องอ่ะ เข้าใจปะสิ่งที่โจทย์ต้องการจะสื่อเนาะ You oh I can't I can't answer that I can't answer that เนาะก็คือ โอ้ ฉันไม่สามารถทำ ฉันไม่สามารถตอบได้เลย answer อ่ะ บางทีอ่ะ มันแปลว่าคำตอบ หรือ หรือถ้ามันอยู่หลัง can ไอเนี้ย มันจะสื่อว่า answer เนี้ย แปลว่าการตอบคำถาม โอเคไหมน้อง เนาะ ก็คือ oh I can't answer that ก็คือฉันน่ะไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้เลย เนาะ เพราะ can อ่ะเป็น modal verb modal verb ก็พวก verb to be verb to do should may อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยจะเป็นพวก verb ช่วย ปกติที่เราเรียกกันเนี่ยจะเป็นพวก verb ช่วยเนาะ อืม ซึ่งอะไรที่มันอยู่หลัง verb ช่วย หรือว่าอยู่หลัง modal verb อะปกติจะเป็น infinitive โอเคปะ infinitive ก็คือ เอ่อ รูปที่แบบ รูปเขาเรียกกริยาแท้ เออ ผันกริยาแท้ กริยาแท้ก็จะอย่างเช่น be อย่างเงี้ย verb to be อ่ะ be อ่ะเป็นกริยาแท้ของพวก is am are was were been พวกเนี้ย be อ่ะจะเป็นกริยาแท้ เขาเลยเรียกว่า verb to be เออ พวกเนี้ยจะเป็น verb infinitive verb infinitive เป็น verb ที่อยู่ในรูปแบบ รูปกริยาแท้น้อง ส่วนใหญ่พวกเนี้ยมันจะแบบ อืม มันจะเป็นตามแบบกฎของภาษาเนาะ อืม Teacher why not ทำไมล่ะ ทำไม ทำไมถึงไม่ คือ not อ่ะ มันแปลว่าไม่ แล้วก็ทำไม why not ก็แบบ เฮ้ย ทำไมล่ะ แบบ เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันก็บอก it's is ก็คือมันย่อมาจาก it is เนาะ it is easy ก็คือมันง่ายนะ it ของมันที่มันหมายถึงเนี่ย คือการตอบคำถาม คือมันอาจจะเป็นการตอบแบบวิชาอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ามัน teacher บอกว่า แปลว่าไอ้คำถามเนี้ย มันง่าย ใช่ไหม you ก็บอกว่าคุณเนี่ย คุณสมควรจะตอบว่าอะไร เพราะมันข้อสอบอะถามว่าเออมันสมควรจะตอบข้ออะไรเนาะ มาหนึ่ง yes ฉันใช่ ฉันเข้าใจมัน ฮะแต่เพิ่งบอกไปว่าตอบคำถามไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดเลยน้อง ง่ายๆ understand ก็แปลว่าเข้าใจอยู่แล้วนะน้อง alright I had a headache อืม ฉันมีอาการปวดหัว แต่ had เนี่ยเป็น verb สองเนาะ เป็น past tense เนาะ อืม Sorry I missed the last class ก็คือ ขอโทษ ฉันอ่าพลาดหรือขาดอะ miss miss ในที่เนี้ยมันหมายถึงขาดชั้นเรียนนะน้อง miss miss ปกติที่น้องเจอในเกมอะเอ่อ miss ที่มันหมายถึงก็หมายถึงว่าตีพลาดอะไรอย่างเงี้ย miss มันจะแปลว่าพลาดขาดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ miss แบบคิดถึงแบบเอออย่างนั้นก็ได้ I miss you เนาะอืมอ่าก็แปลว่าไอเนี้ยมันจะดูดีสุด แต่ว่าข้อเนี้ยมันดูดีสุด พี่ทดเอาไว้ก่อนนะ พี่ให้ข้อนี้ โอเค I I ไอเนี้ยมันมาจากคำว่า I have finished have เนี่ยไอเนี้ยเป็น present perfect present perfect น้องรู้จักไหม present perfect เนี่ยเป็น tense tense หนึ่งของเอ่อการ present การเวลาของ present เนาะ ซึ่งปกติแล้วอะถ้าน้องเจอคำว่า have อะน้องจะส่วนใหญ่อะคนบางคนอาจจะแปลแบบไม่ได้แปลว่าได้ก็ได้ แต่ว่าแบบปกติอะพี่จะแปลคำว่าฉันได้ทำหรือฉันได้อะไรสักอย่างปกติอะเขาจะใช้คำว่าได้กัน ได้ก็เหมือนกับคุณได้ทำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เนาะ I have finished my homework ฉันได้ทำการบ้านเสร็จแล้ว fin เสร็จคำว่า fish finish เนี้ยมันหมายถึงว่าการทำอะไรสักอย่างเสร็จอะแบบ I have finished แบบจบอะไรเงี้ย ฉันได้ทำการบ้านจบแล้ว เนาะอืม แล้วทีเนี้ยดูจากการที่เขาอะตอบคำถามไม่ได้แปลว่าอะไร เราก็ต้องมาเลือกอยู่สองข้อน้อง ซึ่งมันจะดูดีสุดก็คือ alright I had a headache เอ้ย I had a headache กับ sorry I missed the last class ซึ่งดูจากแบบบริบทอะและตรรกะ พี่อยากจะเลือกข้อสามโอเคปะเพราะว่ามันดูดีสุดแล้วอะน้อง ขอโทษฉันเอ่อขาดคลาสแบบล่าสุดไป last class แปลว่าล่าสุดอะนะ ก็คือฉันเอ่อฉันเรียนล่าสุด อ่ะ จบข้อยี่สิบเก้าตอบข้อสามนะน้อง โอเคครับบายครับผม